สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกระชัยลำเพลิน Official นะครับผมช่วงเที่ยงครึ่งครับพี่น้องใกล้สิบ่ายโมงแล้วนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องพุ่นใกล้สิแล้วแล้วเริ่มติดไฟแล้วครับพี่น้อง เริ่มติดไฟแล้วนะครับ เย็นดีไว้ข้างนอกวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับฝากมาเด้อพี่น้องฝากมาเด้อสวัสดีปาดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดวงแหมเอาเอาเดี๋ยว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 ก็เป็นหนาเหลืองเหลืองว่าแล้วแล้วเป็นอย่าง
เราไปฟิตเนสเขาก็มา
ฮะ
ฟิตเนสเขาก็มา
หัวเข่าบ่หัวเข่าเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยหัวเข่าโอเคบ่ปกติบ่โอ้โอ้ฟูบฟูบฟูบได้ฟูบดี <laughs> โอ้โผดโพโผดโพป่ะ
บ่คงอ่ะ
ฮะบ่บ่บ่จะแก้วนึงก็ดี
เออเราจะแก้วเลยแก้วเรือป่ะนี่เด้แก้ว
แก้วเหลือบ่
เดี๋ยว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 
บ่บ่
มึงสิกินสดๆเออนั่นละนั่นละนั่นละแก้วมีอยู่แก้ว
เออโอ้ขอบคุณโคกเย็นๆนะครับผมสถานที่โอเคมากเลยครับฝากมาเด้อพี่น้องโอ้ทีมกูเนาะสองมือเนาะโอ้
เห็นดีกว่าราชการ
เห็นเห็นหืมดีกว่าราชการเนาะมานี่มึงดูเบิ่งแน่นี่จนเขาเหลืองเหมือนไปเฮ็ดจังไหนนี่ป้าตุ๋ยขึ้นหน้าใสเถอะวะ
เออ
ได้ปล่อยน้ำเนาะ
ปล่อยน้ำแต่ผู้นี้หนาเหลือง
ไปน้ำไปน้ำ
เออฮะ
ผมเพิ่งมาแต่ผู้นี้ขึ้นหนาเหลืองเอา
จัก จักสิตัวไปเนาะผมเพิ่งมาเท่านั้น
ไปน้ำไปน้ำน้องได้ล่ะ
อ้าวหาเรื่องอีหยังมานับกันก็มาหาเรื่องหาเล่าอีกแล้วบ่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 
ไปกินเหลือเอาคนตั้งใจ
อยากอยากกินบักซีดาบ่ได้มาไกลปานนี้เด้
เออ
มีเห็นกับมีเห็นมา
ในสวนเขามีเนาะมันคือเรื่องของสีดาเนาะ
อืม เตะถิ่มเตะถิ่มอยู่อยู่สวนน่ะเตะเอ้าอีหลีเตะถิ่มเตะถิ่มหมากมันหมากในขี้ดินเลยแหม
มังละม้วนม้วนนั่นไปเก็บเอาแล้วหน่อยเนาะ
อืม ผู้ขอบคุณอ่าแม่ยายดวง
ไม่ยินว่า
ขอ ขอให้แม่ยายดวงอันมีแห้งมีแห้งหุ่งเฮืองเรื่องเหลือมต่อไปเด้อ
ทำภารกิจใดก็ขอให้เสร็จสับ
แอน
เสร็จสิ้น
เสร็จสันเจ
เป็นยังไงเบิ่งได้มันคือ
เรียกข้างๆ
แม่มึงยายกู
เป็นหยัง
แหล่คัก
เอาเฮาโคตรสวดสู่ชีวิตเนาะ
เนาะ
เฮาบ่ได้สู่
ต้องมองนอนเท่านี้สองมือที่ผ่านมาแม่นบ่ว่ามันหูหนู
แต่ว่ายุงบ่กัดข่อยเด้
บ่กัดบ่
เออ
ข่อยเมียบ้านข่อยเมียบ้าน
กันบ่ได้มุ่งมึงเอ้ย
ข่อยเมียบ้านดอนเมือง
บ้านในดวงบ่
บ้านดอนเมือง
นิมิตใหม่
นิมิตใหม่เออ
ดอนเมืองบ้านข่อยน่ะ
บักตุ๋ยมันแถไปเรื่อยน้องตุ๋ยเนาะโอ้
บ้านผมดอนเมืองครับ
เกิดเป็นคนอย่าแถไปหลาย
ผมผมบ่แม่นรถไถครับผมดอนเมือง
<laughs>
ผมอยู่ดอนเมือง
อันนี้บ่แม่นรถไถเด้ยิ่งกว่ารถไถ
ว่ารถไถ
เศร้าเว้าดอกกูไปก่อน
สิกินหยังปะ
บ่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 
สิกินหยังอะ
เงอบ่กินเด็กเด็กยังล่ะงัวเอ้ย <laughs> มันขาดของบ่
ต่อไป
เรียบร้อยเรียบร้อย
เดี๋ยวยังเดี๋ยวฝากกินเดี๋ยว
ไปโดมทำอะไร อ้าว เบิ่งแต่หนังโป๊เว้ย
มึงหนัง หนังโป๊แต่ว่าถือดาบนะ
อืม บรรยากาศครับ กลางเต็นท์แล้วพี่น้องโอ้ลมเย็นดี เอา โอ้ เรามีสระน้ำนะครับวันนี้ เรามีสระอโนดาต บรรยากาศตอนเที่ยงครับ เคยเมื่อยเนาะนั่งรถ อืม ครับพี่น้องมาเบิ่งครัว วันนี้แม่นุ้ยก็ ผัดกะเพรา แกงกะเพราครับ แกงกะเพราเครื่องในไก่ อร่อยมากมาย แล้วก็มีส้มตำ เยอะแยะมากมายนะครับ บรรยากาศครับ มีห้องน้ำบริการ โอ้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง อืม นี่ครับ มื้ออื่นมีรถแห่นะครับ วันนี้ก็จะมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เต็มวงเต็มโชว์ โอ้ ติดไฟแล้วนะครับ ห้าแดกดัก ติดไฟแล้ว เอา ไปพี่น้องมาเบิ่งด้านหน้าเวที อุ้ย บรรยากาศบรรยากาศดีนะครับ เออ นี่ยังอ่ะ โอ้เพสิถอย เดินสะดวกสบายครับพี่น้องนะครับ ติดไฟแล้ว ติดไฟแล้วนะครับ จวดจาดฟาดบึ้มครับ เออเอาเอาเสาลงลม แขวนส่งเธอ เด้อให้เย็นให้ซุ่ม โอ้ โอ้เพิ่นเอาดินมาลง ปาด มันเป็นรถพ่วง มันเป็นรถพ่วงเลยครับพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ติดแล้วติดแล้ว งานเข้าแล้วครับ งานเข้าแล้วครับ งานเข้าแล้ว ไปเอาดินมาถมนี่พี่น้องป้าสุดยอดครับลงทุนขนาดเลยครับ ทีมงานผู้จัดลงทุนมากนะครับ
แน่นอนเชิญชมอภิมหาหมอลำวงใหญ่สุดยอด
โอ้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  บาสชนไปเลยไหม โอ้ยปุ๊บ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 เลยไหม ไม่ไปนะครับ เอาดินมาเทให้พี่น้องได้ จวดจัดฟาดบึ้มมาเลย สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ชิว อู้ รถนี่หนักมากเลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ครับ อ่าโอ้สุดยอดสุดยอด เอา ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ครับแล้วนะครับ อ่าพอกันช่วงบ่ายครับพี่น้อง พอกันช่วงบ่ายเด้อครับสวัสดีครับผม